สวัสดีค่ะ ตั้งแต่คอนเสิร์ตแรกจนถึงวันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าสี่สาว BLACKPINK ได้รับความสำเร็จอย่างท่วมท้นจากแฟนๆ ใน World Tour ทั่วโลกของเธอ LISA BLACKPINK เธอแสดงถึงศักยภาพอย่างเต็มรูปแบบ ให้แฟนๆ ทั่วโลกได้เห็น ทั้งการเต้นที่เป๊ะปังทรงพลัง Energy LISA เหลือล้นจริงๆ นะคะ โดยเฉพาะการเต้นโซโล่ของเธอ ไม่ว่าจะต้องเลื้อยพริ้วเพียงใด แต่ก็ยังคงความแข็งแรงแล้วก็มีพลังไว้ในลายเต้นของเธอเสมอ เรียกได้ว่าตั้งแต่ทัวร์คอนเสิร์ตวันแรกจนถึงวันนี้ perform ของ LISA แรงดีไม่มีตกจริงๆนะคะเพื่อนๆ Energy เต็มร้อยทุก stage ต้องยกให้ LISA BLACKPINK และนอกจากอัลบั้ม BRONPINK ของสาวๆ จะได้รับความนิยมกันอย่างมากมายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Pink Venom และ Shut Down ที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมสำหรับสาย cover ที่ถ้าใครเป็นสาย cover แล้วเนี่ยมักจะไม่พลาดที่จะ cover เพลงของ BLACKPINK วันนี้แอดมินมีเรื่องน่ารักน่ารักมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ ในขณะที่เพลง Shut Down กำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลก ทั้งฝั่งแดนมังกรก็ให้ความสนับสนุน LISA มากมายเช่นกัน แฟนๆชาวจีนต่างเต้น cover เพลง Shut Down กันอย่างมากมายนะคะ ซึ่งกลายเป็นเพลงยอดนิยมในโต่วอินอีกด้วย นอกจากแฟนๆชาวจีนจะ cover เพลงนี้กันแล้วนะคะ ล่าสุดอวีซูซิน อดีตเด็กฝึกจากรายการ Youth With You ซีซั่นสอง ที่เรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์ของ mentor LISA เธอได้ออกมา cover เพลง Shut Down ลงใน ไอ จี ของเธอ ด้วยลีลาสุดเซ็กซี่ รายการเต้นที่เป๊ะปังทรงเสน่ห์ทำให้มีแฟนๆเข้าไปชื่นชมและแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะที่อวีซูซินจะ cover เพลงของสี่สาว BLACKPINK ก่อนหน้านี้อวีซูซินก็ได้ cover เพลง Pink Venom มาแล้ว ในครั้งนั้นก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างมากมาย เข้าไปกดไลค์แล้วก็ชื่นชมอวีซูซิน ที่ยังคงคิดถึง mentor LISA เสมอ และเธอมักจะ cover เพลงของ BLACKPINK ตลอดเวลาถ้ามีโอกาสนอกจากนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากที่สี่สาว BLACKPINK ได้ทัวร์คอนเสิร์ต World Tour และกระแสเพลง Money ในการแสดงโซโล่บน stage World Tour ของ LISA ก็สุดปังเช่นกัน ชาวเน็ตมากมายสาย cover เต้น cover เพลง Money ของ LISA เวอร์ชัน World Tour ที่มีการโชว์เบรกแดนซ์สุดมันกันมากมาย ทั้งในแพลตฟอร์มโซเชียลยักษ์ใหญ่อย่าง TikTok และโต่วอินของจีน LISA ได้ปลุกกระแส Money เวอร์ชัน World Tour ให้ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เธอทำให้เพลง Money ในเวอร์ชันนี้เป็นที่นิยมถล่มทลายอีกครั้งในลีลาการเต้นเบรกแดนซ์สุดมันของเธอ และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ